สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกัน เรื่องภาษีนะครับ ประกันชีวิตกับภาษีว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในเบี้ยประกันชีวิตนะครับ จะลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท ผมเชื่อว่าอันนี้ทุกคนรู้แล้วนะครับ แต่ในเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยที่เราจะลดหย่อนได้ หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยประกันสุขภาพนะครับ ประกันสุขภาพเดิมทีเนี่ยมันจะลดหย่อนภาษีได้ หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม เป็นต้นมาเนี่ยเขาได้เพิ่มมาเป็น สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ใน สองหมื่นห้าพัน นี่ไม่ได้แยกออกจาก หนึ่งแสน นะครับ รวมอยู่ใน หนึ่งแสน นะ แล้วก็พวกประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมีพวกประกันโรคร้ายแรงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ รวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน ประกันชีวิตก็จะมีประกันชีวิตตลอดชีพนะครับ ประกันสะสมทรัพย์ และก็ประกันแบบชั่วระยะเวลานะครับ รวมประกันโรค อ่า ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง พวกนี้รวมกันเป็นก้อนเดียวนะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อันนี้เรียกว่าแสนแรก ศัพท์ของคนที่ขายประกันเราจะเรียกกันว่าแสนแรกนะครับ ต่อมาครับประกันบำนาญครับ จะแยกส่วนมาต่างหากเลยนะครับ ประกันบำนาญเนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ต้องเสียภาษีนะครับ แต่ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ก็คือแยกออกมานะครับ ประกันบำนาญทำได้สูงสุด สองแสน บาทนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวประกันชีวิตนะครับ ประกันบำนาญสามารถไปบวกเพิ่มในประกันชีวิตได้ด้วยนะครับ ถ้าแสนแรกยังไม่เต็มนะครับ เอาประกันบำนาญไปบวกใช้ก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประกันบำนาญน่ะสามารถทำได้สูงสุดถึง สามแสน นะครับ ถ้าแสนแรกเราไม่มีนะครับ แต่ประกันบำนาญก็ยังมีข้อยกเว้นนะครับ ว่าถ้าเราเอาไปรวมกับ เฉพาะ สองแสน หลังนะครับ เราไปรวมกับกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่า เอส เอส เอฟ หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พี วี ดี แล้วต้องไม่เกิน ห้าแสน นะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องประกันชีวิตเพื่อในการลดหย่อนภาษีนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับขอบ